ด้วยนะนี่ก็อยู่กับผมเช่นเคย ไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะ โอเค ซึ่งพอคือผมเคยเล่น obby นี้มาแล้วนะ ซึ่งเป็น obby ที่ผมคิดว่าก็ก็ยากนะ โอเค ซึ่งผมจะไปให้ถึงข้างบนสุดเลย ดีปะโอ้ย ไม่น่ากระโดดเลย ทำไมคนในนี้เขาชอบใส่เสื้อบาบาบานี่กันนะ โอเค ซึ่งมันก็จะบักบักนิดหน่อยนะ โอ้เชิ อืม โอเค ปึ๊บ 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 โอเค โอเค ตอนนี้ก็ ต้องแบบว่า กระโดดนิดนึง ถึงตรงนี้ละ คือแบบว่าผมไม่ค่อยดูไลฟ์พวกนี้นะ เพราะผมไม่ได้ชอบเล่นอะไรมากเลย ผมไม่ได้ค่อยชอบเล่นไง เออ แค่มาทำเป็น พิธีเฉยๆ ฉันจะเล่นเป็นไงงั้นแหละ นะ เออ เออ ดีเว้ย ตรงนี้ กระโดด โอเค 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 อืม โอเค ปึ๊บ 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 เฮ้ย ฮึบ อืม อืม โอเค โอเค อืม อันนี้น่าจะสูงสุดเท่าที่ผมจะทำได้ เพราะน่าจะตกแล้วแหละ คือ แต่อย่าเพิ่งไปคิดมาก เดี๋ยวไม่งั้นมันตก โอเค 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 โอเคเลย ตรงนี้โอเคเลย ตอนนี้โอเคเลยเว้ย อ้อ โอ้โห แล้วโดนดีดขึ้นมาด้วย อย่าพึ่ง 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 ขอกระโดดขึ้นมาก่อน ตกมาไกลเลย อืม มาเริ่มตรงนี้ใหม่ โอ้ ไม่ยอม ไม่ยอม อืม ยังไงก็สู้แรงมันไม่ไหวอ่ะ คือมันในนั่นเว้ย มันดีดแรงมาก อันนี้ผมว่าผมไม่ไหวแล้วนะ ตกอยู่นั่นแหละ โอ้ เกมบักมาก เพื่อนมันไปทำอะไรตรงนั้นวะ โอเค มันมีจัมป์สแกร์นะ ตรงนี้ ใช่ มัน มันเป็นไรแล้วก็ไม่รู้ ทำไมภาพหน้าจอมันขาว เดี๋ยวผมจะแบบ ไปย่อสูงสุดนะ โอเคทุกคนก็มาถึงตรงนี้แล้วนะ บอกว่าคนมันตึง โอ้ย โอ้โห ฮึบ กระโดดมา นี่คือตัวละครใหม่ผมนะ ใครอยากแอดก็ เดี๋ยวผมพิมพ์บอกชื่อ อึ๊บ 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 ตรงเนี้ย ผมรู้แล้วเว้ย ว่าแรงดีดมันจะแรง ดูดิ แรงอะ แรงจัดเลยเว้ย อึ๊บ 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 โอ้ ตก ตก อย่า โอ้ อือหือ อือหือ สู้ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวเว้ย คือผมไม่ไหวแล้ว ผมจะต้อง ทำการเปิดโปร ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมไม่เล่นโปรนะทุกคน โอ้ ผมจะทำเทพกันกะเลย วันพีซวันพีซเออ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดไง เดี๋ยวได้เป็นจริงๆแหละ ขอแค่อย่าไม่ตกก็พอ ขอแค่อย่าไม่ตกก็พอ บางเซิร์ฟคือเยอะ คือคนเล่น เริ่มเยอะอยู่ คนอยู่เยอะอยู่ โอเคมาถึงตรงนี้แหละ ก็จะมาได้ ใช้เวลาเป็นนาที ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แมปก็ไม่ได้แย่มาก ปุ๊บอืม ถือว่า แมปดีนะ เห็นเขาชอบเล่นกันนี่ แบบ อย่างเช่นอัศวินหมาม่วงอย่างเงี้ย เขาก็รู้จักปะ เขาชอบเล่นอ่ะเขา เขาไลฟ์เขาเคยไลฟ์เล่นอ่ะ แต่พอผมชอบเขาเห็นเขาแบบ ไลฟ์ไอ้นั่นมากกว่าแบบอะไรนะ Slap Tower ทุกคนรู้จักไหม มันจะเป็นแบบที่เอาไว้ให้เราแบบ กระโดดออบบี้ใช่ไหม โอ้ขอโทษที โอเคแล้วเราก็จะสามารถไอ้นั้นได้ด้วยเว้ยเราจะมีมือตบด้วยเว้ย นี่แหละคือจุดที่ เขาบอกว่า น่าสนใจ คือแบบ แล้วมันยากมากเว้ยตรงตรงที่มันแบบมีมือตบอ่ะ พอมันมีมือตบใช่ไหม มันก็เอาไปตบกันเล่นอะไรอย่างนั้น คือ ผมไปเจอเพื่อนซับไทยคนไทยมาเว้ย แบบนั้นอะผมไปเจอถึงเพื่อนคนไทยมาด้วย เล่นตบกันข้างล่างโคตรมันอะ เออแนะนำให้เอาไปเล่นกับเพื่อนนะ อย่างมันนะบอกเลย โอ้ย โอ้โห ตกอือหือตกแน่นอนครับจังหวะนี้ตกแน่นอน โอเค ใช้เวลาไม่นาน ที่จะมาถึงตรงนี้นะทุกคน มันก็ไม่ได้ยากมาก เป็นแบบที่ผมก็พอเล่นได้นะ มันพอเล่นได้อะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทุกคน เออ ลองไปหาเล่นดูนะแบบชื่อว่า ดี เอ็กซ์ ที ครอบครัวมั้ง จำไม่ได้อะ แต่ที่แน่ๆมันมี ดี เอ็กซ์ ที ขึ้นนำ นั่นอะเดี๋ยวป้ายมันอยู่ตรงนั้นอะ ขี้เกียจลงไปเอ้าเฮ้ย แล้วจะลงมาทำเบื่ออะไรเนี่ย หืม ปึ๊บลงมาตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดดมาปึ๊บ ปึ๊บ ผมเรียนรู้จากด่านนี้แล้ว ท่านกระโดดมาตรงนี้อีกคือผมไม่ไหวอะ หนาเกิน บางทีมันก็ทำหนาเกินได้พี่ โอ้ยต้องเปิดชิปล็อกเอาไว้อีกแล้วอะ เออชอบเปิดชิปล็อกนะ โอ้โห อืม โอเค อือหือต้องใช้เทคนิคนี้ อันนี้ทะลุ อันนี้ก็ทะลุ เชื่ออันนี้เว้ย เอ้า เฮ้ย แปลว่าอันบางๆแน่เลย ใช่ อันบางๆแน่เลย อันบางๆ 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 อันบางๆแน่เลย โอ้ ว้าว ทุกคน กว่าจะขึ้นมาถึงนี่ได้บอกเลยว่าผมทรมานมากเลยนะ แต่ว่าคนดูผมทำได้ไงเออ แต่มันจะมีเสียงฝนอยู่นะ ฝนแบบปัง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 เนี่ย ต้องขออภัยด้วยในความปอสะดวกเอ้ยปอสะดวกนะ ฮึบ ฮึบ นี่ โอ้ยคันว่ะ ตรงนั้นนะตรงนั้นมันจะมีอันหนาๆอยู่ จำได้ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบตึ๊บ ปังฮุบฮุบเฮ้ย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 ว้าว ครั้งนี้จะให้ติดตามผมไป จนว่าจะถึงข้างบน เลยนะ ว่ากว่าผมจะถึงเนี้ยมันเป็นยังไง นะทุกคน เดี๋ยวก็ตกแล้วเชื่อปะ ทุกคนไม่เชื่อหรอกมั้ง ว่าผมจะตกอ่ะ อืม อุ้ย ลืมลืมลืม ผมเป็นคนขี้ลืมนะ อย่าถือสาผม เลย นะ ครับ ทุกคน คนหล่อ คนสวย คือคนที่กดไลค์ คลิป นี้ โอเคไหม ได้ยินแล้วใช่ไหม อยากหล่อสวยก็กดไลค์คลิปนี้เอาไว้นะ กดเยอะๆดิ ได้หล่อๆสวยๆนะ โอเคไหม ถ้าใครดูคลิปผมจนจบได้นะผม คือแบบผมจะรักโคตรมากเลยนะ อ้าย โอเค ได้หาขี้แตกแน่เลยอย่างนั้นอะ แบบไม่ถึงข้างบนอะไรงั้นอะ เออ เป็นอย่างนั้นจริงผมก็แบบเสียดายนะ คือแบบผมหวังว่าจะไปได้ถึงข้างบนอะ ก็กว่าจะถึงตรงนี้นะทุกคน ดูดิไป ดูดิ ว่าผมทำ และพยายามแค่ไหน คือตอนนั้นเราอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหม ถ้าผมปีนขึ้นมาตรงนี้เลยนะเว้ย เพื่อคนดูเรโนวอร์ส นี่ปึ๊บ โอ้ย อืม โอ้ ถึงด้วย ใครเคยไปถึงข้างบนสุดแล้ว ดูคลิปนี้อยู่บ้างครับ ถ้า ดูคลิปนี้ถ้าเคยไปถึงข้างบนสุดแล้วดูคลิปนี้อยู่นะ ให้ทุกคนพิมพ์อีโมจิรูปหัวใจมา กันโอเคไหม ปุ๊บ ไม่รู้นะ ปุ๊บอุ๊ยอุ๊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 ได้คำตอบแล้ว โอเคอันสองเป็นอันนั้นนะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กว่าจะโอ้โห แล้วคือตกมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ โดดมาอีก ไม่อยากตกเลยอ่ะอุตส่าห์ได้คำตอบ ว่าอันแรกจะเป็นอันใสๆอันสองจะเป็นอันเข้มๆอ่ะ คือผมเล่นไปถึงตรงนั้นครั้งแรกไง ผมเลยไม่รู้อ่ะเออ ผมไม่ค่อยรู้อะไรมากเลย เกี่ยวกับแมปนี้ อืม โอเคถึงละ ฮึ ฮึ โอ้ แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงข้างบนนั้นวะเนี่ย ถ้าไม่ถึงไว้คลิปหน้าแล้วกันแมปนี้เป็นแมปสนุกนะ เพราะว่าฝีมือของผมนั้น ท่าน ประเมินพลังค่าต่ำไป โอ้ชิต มาถึงตรงนี้ด้วย ถือว่าไม่ได้แย่ แมปมัน ง่ายหรือเปล่าวะ มันก็แบบแมปกระโดดกระโดดออบบี้ทั่วไปนั่นแหละ แต่มันมีแบบ พวกเนี้ย แมป tower ทั่วไปอ่ะเออ แต่มันมีที่ลื่นมาไง แล้วก็ ปรุงแต่งให้มันยากกว่าเดิม เป็นแบบที่ผมอยากผ่านมาก ขออนุญาตไปลากัน ผมไม่แพ้อยู่แล้วเออ ต้องชนะเว้ย เป็นคลิปที่ได้แล้ววะ ที่ผมเล่นแบบเนี้ย น่าจะคลิปแรกมั้ง ลืมจำไม่ได้ หรือว่าคลิปสอง หรือว่าคลิปสามแต่ไม่ไม่น่าจะถึงคลิปสามมั้ง ผมเคยดูไลฟ์เขาอยู่นะครั้งหนึ่งอะไอ หมาม่วงอะเออ เขาเล่นโหดมากเลย คนรู้จักไหมเนี่ยหมาม่วง อัศวินหมาม่วงอะ น่าจะไม่ค่อยรู้จักกันมั้ง หรือว่ามีคนรู้จักวะ หวังว่าจะมีคนรู้จักเยอะๆนะ ช่องพี่เขาสนุกมาก ผมชอบเสียงพี่เขาอะ เออ ไม่ใช่อะไรที่มา ที่มาเพราะว่าชอบเสียงพี่เขาเฉยๆ แต่ก็นะ โอเคทุกคนก็กว่าจะกะถึงที่นี่ได้ โอเค ซึ่งผมลืมจะตอบที่โบ ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะเสียงผมก็น่าจะดัง ในคลิปนี้ เมื่อกี้ก็เราแวงนิดหน่อยนะทุกคน อุ้ย อ้าว โอ้โหเกม เกมคือแบบ หัวใจแทบวายตายอ่ะทุกคนอ้าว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 เอาดิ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  ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบุยบุย